เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย ยืดตัวขึ้นเขม่วท้องสูดลมเบาๆเข้าไป ให้เต็มปอดเต็มเนื้อเต็มตัว จิตสติเข้าไปสังเกตภายในร่างกาย เห็นเวทนาไหมเห็นความรู้สึก เห็นความเปลี่ยนแปลงข้างในไหมคะ สังเกตตรงนี้นะ การสังเกตความรู้สึกสังเกตเวทนาสังเกตตรงนี้ สูดลมเข้าเบาๆเข้าไปให้สูดลมให้จมูกทำนะ จมูกทำหน้าที่สูดลมเข้าไปตามปกติเลยเป็นลมเบาๆสบายๆแต่ภายในร่างกายของเราต้องเกร็งนะ เกร็งเนื้อเกร็งตัว ทำให้มันตื่นตัวคำว่าเกร็งนี่ก็คือตื่นตัว ร่างกายตื่น ร่างกายไม่หย่อนยานไม่ปล่อยให้มัน งอให้มันเอียง ให้มันตั้งฉากกับโลกเลย เหมือนท่านั่งของพระพุทธรูป อันนั้นจึงจะเป็นท่านั่งที่ ถูกต้อง ตามสรีระและก็ตามหลักแรงดึงดูดของโลกนะ ถ้าเราร่างกายไม่คดไม่งอไม่เป็นอะไรนี่นะไม่ผ่าตัดไม่บิดไม่เบี้ยวนี่นะ เรานั่งท่าพระพุทธรูป นั่งท่าพระพุทธรูปเนี่ยมันจะทำให้ แรงดึงดูดของโลกนะคะมันสมดุลมันดึงดูดร่างกายของเรามันสมดุล มันจะไม่ทำให้ เสียสมดุล ฉะนั้นการเกิดเวทนาหรือความเจ็บปวดจากการนั่งผิดที่มันก็จะไม่มีแล้ว นั่งผิดท่าผิดทางผิดลายก็จะไม่เกิดขึ้น แต่มันจะเกิด เห็นทุกอริยสัจอันนั้นจึงจะถูกต้อง นะมันจะเห็นทุกอริยสัจคือความไม่เที่ยงของ ขันธ์ห้านะทั้งร่างกาย ร่างกายนี่เราไม่ต้องมานั่ง พิจารณามันก็รู้แล้วว่ามันเกิดมาใหม่ๆมันก็เด็กๆอยู่ใช่ไหม ทารกอยู่ก็เป็นเด็กโต นะเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มสาววัยกลางคนวัยหาเงินวัยแต่งงานวัยทำงาน แล้วก็วัย ผู้สูงอายุชราสวอะไรทั้งหลาย วัยไม้ใกล้ฝั่งวัยใกล้จะหมด อายุไข เทียนไขใกล้จะหมด เทียนหมดไส้ ทุกคนต้องผ่านอย่างนี้อันนี้คือกาย เขาเรียกความไม่เที่ยงของกายให้เราพิจารณาตรงนี้การปฏิบัติธรรมเพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ ต้องดูเวทนาดูความรู้สึก ในขันธ์ห้าในร่างกาย นะมันมีหลายแบบครูบาอาจารย์นำ ธรรมะมาอบรมมาสั่งสอนมาถ่ายทอดมีมากมายหลายแบบแล้วแต่ละรูปแต่ละนามที่เขามีปัญญาระดับไหน มีปัญญาระดับ โลกียะเขาก็จะพูดเรื่องโลกโลกนะคะให้ได้ให้มีให้เป็นอันนั้นใช่เลย ให้สะสมให้ตักตวงความรู้ไว้ให้เยอะๆ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะทางโลกนี้เขาเอาไว้นะเอาไว้สอบเอาไว้ เอาไว้ไปตอบข้อสอบไปตอบคำถาม หรือเอาไว้ทำอะไรก็แล้วแต่สะสมให้ดูเป็นปริมาณมาก ให้รู้มาก รู้มากให้สะสมได้มากๆให้คนอื่นรู้ว่าเรามีความรู้มาก ก็เป็นทางโลกไม่ผิดอะไร แต่ สังเกตดูใครที่รู้มาก มีคนยอมรับนับถือมากตัวตนก็ใหญ่ๆตามไปนะ นั่นนะคนที่รู้มากอบรมสั่งสอนผู้อื่นมากๆใคร ถามบางคำบางประโยคบางพยางค์ถามยังโกรธเลย อันนี้ เป็นการรู้มากพร้อมกับตัวใหญ่ไปด้วยนะคะความอัตตาตัวตนใหญ่ไปด้วย ก็จะเป็นทางโลกียะนะคะส่วนกับทางโลกุตระ ไม่ผิดหรอกนะคะใครอยากจะสะสมมากๆก็ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่คำสอนที่พระพุทธองค์มอบให้คืออานาปานสติและวิปัสสนานี้ หรืออานาปานสติสูตรให้เรามาศึกษาพระสูตรของ การมีสติกับลมหายใจเนี่ย มันเป็นการทำให้เรารู้เนื้อรู้ตัวนะคะให้เห็นตัวเองให้เห็นกิเลสเห็นบาปอกุศล เห็นเจ้ากรรมนายเวรก็คือตัวเรานี่แหละเห็นความคิดจิตตสังขารคือเจ้ากรรมนายเวรนี่นะ นะให้เห็นบาปอกุศลกิเลสของตัวเองให้เห็นโรคภัยไข้เจ็บ โรคกายโรคจิตนะให้เราเห็นตรงนี้ การมาศึกษานะ การปฏิบัติเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาเป็นสูตรสำเร็จเพื่อความวิมุตติหลุดพ้นเท่านั้น ไม่ได้ทำทำให้มีให้เป็นให้มีใครมายกย่องนะ ถ้าใครปรารถนาตรงนี้ ก็จะสวนทางนะคะสวนทางกับคำสอน คำสอนที่เราสอนไปมันก็ไม่มีประโยชน์สอนเพื่อให้ได้ให้มีให้เป็นไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นลูกๆทั้งหลาย นะเมื่อฟังแล้วจากครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหรือสามเณรชีอะไรทั้งหลายหรือฆราวาส ที่มาพูดอานาปานสติหรือวิปัสสนาต้องไปในแนวที่หลุดพ้น ไปในแนวที่สลัดออกเบากายเบาใจสลัดความ มีหน้ามีตาให้ได้ให้มีให้เป็นเอาออก นะ สลัดออกอย่างนี้นะสลัดความให้ได้ให้มีให้เป็นเนี่ยเอาออกให้หมด นะ สลัดความ เห็นแก่ตัวออกสลัดความหงุดหงิดขัดเคืองสลัดความอิจฉาริษยานี่แหละ เอาความเห็นแก่ตัวออกนะคะคือยึดตัวเป็นใหญ่ นะ ยึดหน้ายึดตายึดทรัพย์สมบัติยึดยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าสอนให้เราเป็นอย่างนี้เราถอยนะคะเราถอย นะฉะนั้นเพื่อความอิสระของจิตเพื่อไม่ให้เสียเวลาเวลาเรามาปฏิบัติธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม ต้องฟังสูตมยปัญญาเนี่ยฟังเสร็จแล้วเข้าใจแล้วนี่เอามานะพินิจพิเคราะห์ดูโยนิโสมนสิการหรือโอปนยิโกดูอ๋อน่าเชื่อถือน่าเป็นไปได้ฟังคำสอนแล้วมีเหตุมีผล ลงมือทำเลยนะคะจากสูตมยปัญญาภาวนา จินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญา จะตามลำดับขั้นเลยภาวนามยปัญญาเป็นลงมือปฏิบัติ ลงมือแก้สมการลงมือพิสูจน์ ลงมือทดสอบทดลองดูตัวเองนะไม่ใช่ไปทดลองทางวิทยาศาสตร์ข้างนอก ไม่ใช่เอาอุปกรณ์อะไรมาทดลองอย่างนั้นไม่ใช่ ใช้จิตและสติไปทดลองไปดูข้างใน นะอยู่กับความเจ็บปวดดูนี่แหละทดลองละเริ่มแก้สมการละ เริ่มสูดลมกลั้นลมปล่อยลมไปสักระยะเริ่มเห็นความมึนศีรษะมึนหัว นะเวียนหัวเวียนเกล้าละโรคภัยไข้เจ็บอยู่ตรงไหนมันจะผุดขึ้นมาให้เห็นเลยนะอันนี้คือสัจธรรมความจริงเป็นอริยสัจทุกอริยสัจเลย ให้เราเห็นทุกอย่างนี้แหละ ถ้าใครเห็นนะทำแล้วเห็นทุกอย่างนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันอยู่ดีๆเดี๋ยวมันเจ็บขึ้นมาปวดขึ้นมาคันขึ้นมาคลั่นเนื้อคลั่นตัวร้อนขึ้นมาหนาวขึ้นมาอึดอัดขัดเคือง โกรธแค้นเศร้าสร้อยเหงาหงอยอยู่ๆผุดขึ้นมา ผุดลุกผุดนั่ง นะแต่ว่าเวลาเข้าคอร์สเนี่ยมันจะผุดลุกผุดนั่งไม่ได้นะต้องกดขาไว้นะคะกดขาไว้แต่ถ้าเราอยู่ในที่ส่วนตัวห้องส่วนตัวหรือปฏิบัติอยู่อาสมที่บ้านนะคะ ที่ไม่ได้เข้าคอร์สนะคะ แมลงไปไกลๆลูกเดี๋ยวจะมาบีบมันอีกใส่ <laughs> แมลงเราอยู่ใกล้ตรงนี้นะคะแมลงก็มาตอมเราก็ไม่ว่าจะกัดกันแล้วกัน อย่ากัดกันอย่าปล่อยสารพิษ ส่วนใหญ่มีตัวนอนด้วยใหญ่ๆแล้วหลังแม่นี่ไม่กลัวธรรมดามันเขาก็เป็นสัตว์ที่ ต้องการชีวิตนะเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็เจริญเติบโตไปเป็นผีเสื้อไปเป็นแมลงปอ นะมาตอมเราก็ไม่ว่ากันขออย่ากัดอย่าปล่อยพิษก็แล้ว แม่ก็แพ้ง่ายอยู่นะคะ <coughs> เราปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้ทันกิเลสนี่แหละ นะให้ทันความคิด ส่วนใหญ่ความคิดมันเป็นสมุทัยเนี่ยนะ มันเป็นต้นตอของทุกข์เลยนะ ที่จริงเราอยู่ด้วยกันดูดีๆเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยสมมติแม่ก็ไม่ใช่ปุ๋ยอยู่ด้วยกันดีๆเนี่ยสาวนีอยู่ด้วยกันดีๆอยู่เนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ดูลมหายใจนะ ถ้าเราไม่ส่งจิตไปข้างในนะไม่ไปสังเกตลมหายใจเวทนาและความรู้สึกนะ เดี๋ยวมัน จิตมันจะปรุงแต่งนะ อาจจะเดี๋ยวคนนั้นพูดเรื่องคนโน้นมาคนนี้พูดคนนี้มาเดี๋ยวมันจะเริ่มคิดแล้วนะ พอคิดแล้วมันจะไหลตามไปเลยนะ ไหลไปตามสิ่งที่เราเอามาพูดคุยกันนั่นแหละ อันนี้แม่ยกตัวอย่างนะคะแม่ยกตัวอย่าง สมมติลูกทำอะไรโทรมาลูกกัลยาณมิตรโทรมาหาอย่างสวนีบ้างเนี่ยโทรหาแม่ชีปุ๋ยบ้างเนี่ยทำเรื่องอัดเรื่องทำก็มีอยู่นะอยู่ตรงนี้ นะถ้าเราได้ยินได้ฟังเขาถามเนี่ยเราเอาประสบการณ์เราตอบเลยตอบแล้วก็จบเลย อย่าไปปรุงแต่งต่ออย่าไปอัดจะ สมมติเขาถามเรื่องว่าลาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมทำไมมันเวียนหัวอย่างนี้นะถ้ามันมันตาลายแล้วก็ตอบว่าเป็น สภาวะธรรมที่ลมหายใจไปกระตุ้น ธาตุดินน้ำลมไฟให้มันผุดขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นมาเป็นทุกขเวทนา นะคะให้เราอุเบกขาวางเฉยให้ได้มันจะเป็นอย่างนี้นะต้องบอกงี้ นะทำอย่างนี้เลยนะคะแก้ไข ด้วยการกลับมาที่ลมอย่างเงี้ยนะเราก็แนะนำไปนี่แหละ มันก็แก้ไขได้นะ อย่าไปปรุงแต่งว่าโอ้อาจจะเป็นโรคนั่นโรคนี่หรือโรคโน่นหรืออะไรกันแล้วอย่าไปปรุงแต่งนะพวกเราเนี่ย สมมติ สมมติลูกๆฟังแม่อยู่นี่นะสมมติมีคนมาถามนี่นะมาถาม ว่า อืมอย่างนั้นอย่างนี้แม่เวลาหนูทำอานาปานสติมาทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะถ้าเราได้ยินคนอื่นถามเราเราก็ตอบเลยนะคะ ตามที่ลูกเป็นนั่นแหละนะถ้าลูกปฏิบัติแล้วมันเกิดเวียนหัวเนี่ยแม่ก็ตอบให้เลยว่า ลมหายใจมันเข้าไปกวนนะคะธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟให้มัน ปรับธาตุปรับขันธ์แล้วมันจะเกิดเวทนาขึ้นมาเนี่ยนะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นเรื่องธรรมดาให้เห็นทุกข์ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมแล้ว พระพุทธองค์ก็สอนปฏิบัติธรรมต้องเห็นทุกข์เห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรม เห็นธรรมแล้วก็จะเห็นตัวเรานี่เลยนี่เองนะ เห็นตัวเรานี่แหละ ได้คำว่าอริยะคือเราเห็นตัวเรานี่เองนะ เราปฏิบัติเพื่อเข้าสู่ความเป็นอริยะคือให้เห็นตัวเรา อริยะคือญาณญาณอย่างรู้อริคือกิเลสเรานี่แหละ ความไม่ดีของเราในความชั่วของเรานี่แหละคำว่าอริยะผู้ที่เห็นกิเลสตนเอง เห็นความไม่ดีตนเอง เห็นความอวดดื้อถือดีเห็นความอวดดีของเราเห็นความอหังการมะมังการ เห็นความขี้อิจฉาริษยาของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอริยะเห็นแล้ว พอเห็นแล้วเนี่ยเราจะเห็นความน่าเกลียดของเรานะ แล้วเราจะไม่กล้าทำอีกนะคะก็กลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมให้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันดับไปนะคะมันหายไปมันนิโรธไปคำว่านิโรธคือกิเลสดับนั่นเองเนี่ยนิโรธคือกิเลสดับนะ ไม่ได้แปลว่าอย่างอื่นนะ นิโรธคือกิเลสดับ นะบางคนนี่ ไม่ได้นะนิโรธเดี๋ยวมันจะตายนะว่างี้นะ นิพพานก็ไปไม่ได้นะมันจะตายนะอย่างงี้นะโอ้โห เข้าใจผิด ตายนะคือกิเลสนะกิเลสตายนะพวกเราลูกๆทั้งหลายไม่ต้องกลัวให้มันตายไปเลยกิเลสนั่นน่ะ ความโกรธของเราเนี่ยให้มันตายไปเลย นะเข้าคอร์สแรกเนี่ยของของแม่เนี่ยคอร์สแรกของที่ธรรมะอาภาเนี่ยกิเลสของแม่ตายเลยนะนิโรธเลยนะ แม่ประเมินประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็ดูเอา นะ ประมาณครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะความโกรธของแม่หายไป นะก็แม่ก็พาตนเองเข้าคอร์สอีกนั่นแหละโรงเรียนปิดก็พาไปเข้าคอร์สพาตัวเองพาขันธ์ห้าเนี่ยแหละ นะจิตนะจิตหรือสติที่มันมีสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบแล้วเนี่ยมันพาเอาขันนี้ไปนั่งนะคะนั่งกรรมฐานที่คอร์สของอาจารย์โกเอนกาทีละสิบวัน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  เข้าคอร์สสิบวันนี่แหละไม่ได้นึกถึงคอร์สอื่นนะคะเพราะว่า เข้าอนุบาลตกซ้ำชั้นหลายๆครั้งหลายๆครั้ง พอมันรู้เรื่องมันเขียนกอไก่ขอไข่เขียนเลขหนึ่งถึงศูนย์ได้ <coughs> เอากอไก่ผสมมาสระ อะสระอาอะไรทั้งหลายผสมได้แล้วบวกเลขเป็นแล้วลบเลขเป็นนะคูณเลขเป็นหารเลขเป็น ก็ค่อยขึ้นชั้นเนี่ยนะเขาขึ้นชั้นปหนึ่งนี่แหละ <coughs> อนุบาลก็เป็นบวกง่ายๆพื้นฐานอย่างเงี้ยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไรอย่างเงี้ยนะ โอ้แต่แต่แม่เคยสอนอนุบาลนะบวกถึง เลขสองหลักเลยนะคะแต่เป็นบวกหลักง่ายๆที่ไม่ต้องทดอะไรพวกนี้แม่สอนอนุบาลมานะคะสอนอนุบาลมา สอนวิชาพุทธศาสนาด้วยแล้วอนุบาลก็สอนทุกวิชาเป็นสาระอยู่นี่แหละ พวกเราก็ทำตัวให้เป็นอนุบาลนะ ฝึกหัดขัดเกลา นะครูบาอาจารย์ให้สูดลมก็สูดไปสูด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 ให้เต็ม เนื้อเต็มตัวเต็มร่างกาย นะสูดเสร็จแล้วทนไม่ไหวก็ปล่อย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 นี่แหละทำอย่างนี้ นะสูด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 ลม เต็มเนื้อเต็มตัวเต็มร่างกายแล้วก็ปล่อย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 ออก นะการทำอานาปานสติมันมีสองลักษณะลักษณะหนึ่งเขาเรียกว่า เจริญ นะให้มีสติกับลมหายใจ นะ ด้วยการ นะดูนะสังเกตดูตรงนี้ ดูตรงที่รูจมูกทั้งสองข้าง จิตและสติอยู่ตรงนี้ตรงจมูกตรงนี้ ให้ลมมันเข้าออกเข้าออกตรงนี้ ให้มันแสบจมูกตรงนี้ แล้วพอเราเห็นลมแล้วแล้วก็ นะติดตามลมไปเลยจิตและสติติดตามลมไปทั่วกลางกระหม่อมทั่วสารพางกายมันจะเป็นวิปัสสนาเลยพระพุทธองค์ยังบอกว่า อานาปานสติเนี่ยจะเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนานี่เอง เราไม่ต้องแยกแล้วนะคะไม่ต้องแยกแยะเลยว่าต้องทำอานาปานสติต้องทำวิปัสสนาไม่ต้องแยกแล้วมันจะเป็นโดยอัตโนมัติ ถ้าเราศึกษาลมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นลมอยู่ตรงนี้แล้วนะ วันนั้นเราก็ตามลมเข้าไปข้างในนะไปเห็นที่กลางกระหม่อมตามเข้าไปเนี่ยไปสำรวจสำรวจทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนทั่วศีรษะเลยนะคะ สแกนนะสแกนเอ็กซเรย์นะคะ ไม่ให้มันเป็นเรดาร์ จากนั้นก็สำรวจมาทั่วใบหน้าทั่ว หน้าตาจมูกแก้มปากคางอะไรพวกนี้ให้เห็นพวกนี้นะคะให้ทำอย่างนี้ นี่แหละสำรวจทั่วใบหน้าทั่วลำคอนะคะ ทั่วไหล่แล้วถึงปลายนิ้วมือทั้งสองข้างแล้วก็มาสำรวจลำตัว มาสแกนนะมาเอ็กซเรย์ นะตามลำตัวนะลำตัวหน้าลำตัวหน้า ไปลำตัวหลังจนถึงก้นกบขาอ่อนขาหนีบอะไรนู่น สำรวจค่อยๆเคลื่อนไปทีละนิดทีละนิดทีละฝ่ามือนะคะทีละฝ่ามือทีละฝ่ามือ อย่างนี้สำรวจไปทีละส่วนทีละทีละส่วนนี่เขาเรียกว่าสำรวจ นะเป็นส่วนส่วนไปทีละส่วนทีละส่วน นะ อาจจะเอามือแตะแตะแตะดูก็ได้นะคะ ว่ามันรู้สึกอะไรบ้าง เอามือแตะดูนะคะให้รู้สึก จิตและสติหลับตาจ้ะ มันก็เห็นอยู่นะคะพลังงาน มันเป็นพลังงานสั่นสะเทือนถ้าเราแตะอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครยังไม่ได้เอากิเลสออกอนุสัยกิเลสออกเนี่ย มันก็จะมีความบีบคั้นขึ้นจากหัวใจนี่นะ ความรู้สึก มันจะมีความอิดบีบคั้นมีความทุกข์ เศร้าใจนะเหงาหงอยผิดหวัง โศกเศร้าเสียใจหรือแค้นขึ้นมา หรือเกิดความโกรธขึ้นมาเกิดความโลภเกิดความหลงขึ้นมานี่เป็นไปได้เป็นสถานีรายทางนะ ถ้าเจอพวกนี้ให้ลูก ยิ้มให้มันเลยนะคะก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมนะคะ พอเห็นที่จมูกแล้วก็เคลื่อนขึ้นไปกลางกระหม่อมและสำรวจทั่วศีรษะทั่วใบหน้าทั่วร่างกายถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า นะสำรวจปลายนิ้วมือนิ้วเท้าสักระยะหนึ่งก็กลับขึ้นมาจากปลายนิ้วเท้าเคลื่อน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 ขึ้นมา จนถึงกลางกระหม่อมทำอย่างนี้วนไปวนมาแล้วเราจะเห็นทุก นะเห็นทุกเวทนาเกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกายเราเตรียมที่จะอิสระไว้ได้เลยชั้นนี้นะคะ มันก็มีหลายชั้นอยู่นะไม่ใช่ปฏิบัติครั้งเดียวแล้วก็บรรลุธรรมไม่ใช่นะ ต้องปฏิบัติหลายๆครั้งอานาปานสตินี่แหละแล้วก็วิปัสสนานะ ขอให้ลูกทำอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดหา คำศัพท์โน่นๆนี่ๆแล้วนะคะเอาแค่นี้แหละสูดลมกลั้นลมปล่อยลม นะเข้าออกเข้าออกอยู่เสมอเนี่ยมันเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาและลูกจะเข้าสู่ความอิสระของจิตนะ เพราะว่าถ้าเราทำถูกต้องถูกตรงเนี่ย กิเลสมันจะออกจากจิตจากใจจากกายไปทุกเวลาเลยนะขนาดเราทำเนี่ยนะนะสำรวจเนี่ยสำรวจทั่วร่างกายเนี่ยนะสำรวจทุกซอกทุกมุมเลย จิตและสตินะคะไปดูนะไปตามดู หลับตาอยู่นะคะ นี่แหละคิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะให้ลูกๆบ้างนะคะ พอประโยชน์พอสมควร เมื่อวานแม่ก็ได้พากันไปที่ธุดงคสถานมหาวัน นะที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะ มีท่านภิกษุณีอยู่ที่นั่นประมาณสามรูปแล้วก็สามเณรีนะ ที่เจ้าของบ้านของแม่ที่แม่อยู่นี่แหละ ก็มาจำพรรษาอธิษฐานพรรษาอยู่กับกลุ่มสังฆะที่นั่นนะคะ ภิกษุณีนี่ท่านก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของภิกษุณีรุ่งเดือนนะคะก็คือทุกรูปทุกนาม เป็นลูกศิษย์ลูกหาพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่ก็จะแยกย่อยลงมานะคะเป็น มีศิษย์รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนี่แหละทำให้มีกำลังใจในการซักถาม ในการโต้ตอบในการถามปัญหานะคะ ค่ะขอให้ลูกตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ นะภิกษุณีที่แม่ไปกราบนมัสการเมื่อวานนี้ก็เป็นที่ของท่านเองเลยพ่อสร้างถวายเลยนะคะ ที่สิบแปดไร่นะคะพ่อกับแม่สร้างถวาย ให้ลูกบวชสามเณร แล้วก็บวช ภิกษุณีสามเณรีแล้วก็ภิกษุณี นะคะตามลำดับขั้น แล้วก็ ภิกสามเณรีเจ้าของบ้านที่แม่อยู่ตรงนี้ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่ อำเภอเกาะคาด้วยเพราะว่าใกล้อาสมเผื่อว่ามีอะไรจะ ได้ ปรึกษากันนะคะนี่ค่ะ ขอลูกๆทั้งหลายอนุโมทนาบุญนะ อนุโมทนาบุญทุกเม็ดบุญที่แม่ทำแม่ก็มีเป้าหมายว่าให้ทุกคนรู้จักธุดงคสถาน มหาวันจังหวัดลำปาง นะคะว่ามีเป็นยังไงบ้างแม่ก็นำเสนอแล้ว วันก่อนแม่ก็ไปนำเสนอเรื่อง ธรรมสถานพุทธบูชาสาขาวัดพระธรรมกาย ก็ ทำให้เมื่อวานนี้ญาติธรรมที่ดูแลสวนตรงนั้นน่ะบอกว่าแม่ มีพระมาเจ็ดรูปแล้วนะนะ มันมีพระมาโปรดที่อยู่ของเรานะ ดีใจจังเลยแล้วก็ลูกไม่มีโอกาสไปเข้ากลุ่มกับแม่นะแม่อย่าโกรธนะว่าอย่างงี้แม่บอกโอ้แม่จะไปโกรธทำไมเนาะ แม่ก็ดีใจที่ลูกมีโอกาสได้ต้อนรับผู้ที่ปฏิบัติ จะเป็นพระเป็นชีเป็น สามเณรีอะไรก็แล้วแต่ อุบาสกอุบาสิกา ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนั้นค่ะ